สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เดี๋ยวเฮาสิไปถามความรู้สึกของลุงแจ่มนะครับ ลุงแจ่มแกสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก ภูผาสิมาถามเพิ่นว่าความรู้สึกเป็นจั่งใดสวัสดีครับลุงแจ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ผมเป็นแอดมินของมานะเพชรบ้านแพงนะครับเนาะอืมฮักแพงมานะเพชรบ้านแพงตลอดเวลา เป็นไดลุงแจ่มกระแสของมานะเป็นจั่งใดตอนนี้ดีบ่
โอ้ มันมันบ่แม่นว่าสิเป็นพระเอกน้อยร้อยล้านมานะมันบอก
แห้ง โอ้ สาธุสาธุ
ต่อไปอ่ะ
สาธุ สาธุ
คือเสียงดัง
สุดยอดเนาะ
สุดยอด
อืมการร้องการล่ำเป็นไดวาดศิลป์วาดศาสตร์
แจ๋วครับ
งาม ฟ้อน
very good very well
very well เลยเนาะโอ้ดีมากเลยนะอืมสุดยอดเลย
ดีไม่พอ very well พร้อม
โอ้ สุดยอดขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับเด้อผม
<laughs> ครับ ครับ
เออ